สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เพจชูใจนะคะ จะพาไปดูว่าใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจากเราชนะ สามพันห้าร้อย บาท และใครบ้างที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ และทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมหน้าเราเปลี่ยนไป เพราะว่าเราใช้แอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ วิ่งไหมอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็มีโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน มีหลากหลายโครงการที่เกิดขึ้นมานะคะ แต่โครงการที่พูดถึงมากที่สุดนะคะ ก็คือคนละครึ่งนะคะ มีหลายคนที่ลงทะเบียนไม่ทัน ต่อให้แบบตื่นมาตีห้าห้าสิบเก้าก็คือตื่นมารอก็ยังไม่ทันอยู่ดี หรือว่าเลข โอ ที พี มาแล้ว แต่ไม่มีช่อง โอ ที พี ให้ใส่ ส่งเลข โอ ที พี แล้วเลข โอ ที พี ไม่มา โครงการนี้นะคะ เขาบอกว่าจะไม่มีปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งตองก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ตื่นมาตั้งแต่ตีห้ากว่าๆ ส่งไป โอ ที พี รอสองชั่วโมงก็ยังไม่มา สามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มาระบบล่ม เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค การนอนคือทางออกที่ดีที่สุด ส่วนจำนวนที่จะแจกนะคะ ยังไม่ชัดเจนว่าจะแจกจำนวนกี่ล้านคน แต่คาดว่าน่าจะราวๆประมาณ สี่สิบ ล้านคน รวมเกษตรกรด้วยแล้วนะ ซึ่งต้องติดตามข่าวอีกทีวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ เขาถึงจะให้ความชัดเจนกับเราได้ว่าจะแจกจำนวนกี่ล้านคน คนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเนี่ย ข้อหนึ่งเลยก็คือ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ อันนี้คือกลุ่ม กลุ่มแรกที่ไม่ได้รับ ข้อสอง คนที่มีประกันสังคมแล้ว ตามมาตรา สามสิบสาม ข้อสามค่ะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ายังไงอะ มีรายได้สูงอยู่แล้ว ซึ่งเขาจะรู้ได้ยังไงถูกไหมคะ เขาจะตรวจสอบจากบัญชีเงินฝาก แล้วก็ตรวจสอบจากเงินเดือน อ่า ว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีบัญชีเงินฝากเท่าไหร่ เพื่อพิจารณาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะได้รับเงินจำนวนนี้หรือไม่ แต่ถ้าเรามีรายได้สูงอยู่แล้ว เขาก็อาจจะไม่ให้นะคะ ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทจากเราชนะนะคะ ก็คือเกษตรกรที่เคยลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ สอง อาชีพอิสระอย่างเช่น คนขายลอตเตอรี่ วินมอเตอร์ไซค์ คนขับแท็กซี่ แม่ค้าอะไรต่างๆนะคะ ที่ทำอาชีพอิสระแล้วไม่มีสลิปเงินเดือนประมาณนั้น และผู้ถือบัตรแห่งสวัสดิการรัฐก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเขาคาดว่าเป็น จำนวนประมาณ สิบสี่ ล้านคนแน่ที่ได้รับสิทธิ์ทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียนเลยนะคะทุกคน แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือคนที่เคยลงทะเบียนไว้กับโครงการคนละครึ่งแล้ว ทางเขาเนี่ยจะดึงข้อมูลของเรานะคะ ที่เราเคยกรอกคนละครึ่งไว้แบบยาว แปด เมตร โอ้โห กว่าจะแบบกว่าจะได้ เพราะว่าต้องมานั่งแบบใส่กรอกช่องนู้นช่องนั้นช่องนี้อีก ตอนนี้นะคะ เขาจะดึงข้อมูลตรงนั้นของเราเนี่ยมาพิจารณาว่าเราควรจะได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ ถ้าเกิดใครเข้าเกณฑ์ของเขานะคะ ก็จะได้รับ ส่วนใครไม่เข้าเกณฑ์ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที แต่อันนี้มีข้อดีนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเขาเอาข้อดึงข้อมูลของเราไปตรวจสอบแล้วอะ แล้วเราเข้าเกณฑ์เนี่ย เราไม่ต้องสมัครเลยนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้น เขาจะทำการโอนเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังที่เราใช้อยู่นะคะ แล้วก็ใช้เงินได้เลย เรามองว่าดีนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยที่เขาไม่ค่อยชำนาญในการเล่นโซเชียลนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนเลย เพราะว่า แค่มีแอปเป๋าตังเขาก็จะได้รับเงินส่วนนี้ไปแล้วนะ ส่วนการใครที่ต้องลงทะเบียนเนี่ยนะคะ ก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เงินเยียวยานะคะ จะเป็นแบ่งให้เป็น สอง เดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนาคม ก็อย่างไรก็ต้องรอตามนะคะ เขาจะเปิดประมาณสิ้นเดือนมกราคมนี้ละค่ะ รอฟังข่าวอีกทีประมาณวันที่ สิบเก้า มกรานะ แล้วก็คลิปหน้าตองจะมาบอกอะไรทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย